สวัสดีครับผมนะพบกับผม Guardian นะครับห่างหายไปนานนะครับจริงๆไม่ได้อยากจะไม่ทำต่อเนื่องนะครับแต่ว่า <coughs> ผมรู้สึกว่ามันต้องสรุปเนื้อเรื่องค่อนข้างวุ่นวายมากนะครับซึ่งผมก็ ที่หยุดเนี่ยเพราะว่าหาข้อมูลเกมด้วยนะครับเพราะว่าคือเนื้อเรื่องมันค่อนข้างซับซ้อนแล้วผมค่อนข้างยังไม่เข้าใจหลายจุดนะฮะตอนนี้ก็เริ่มเข้าใจมาบ้างแล้วนะเดี๋ยวจะสรุปตามที่ผมเข้าใจแล้วกันนะจากการที่หาข้อมูลมานะครับโอเคนะครับบ๊ายบายเจ้านมน้อยบ๊ายบายบ๊ายบายโบกมือบ๊ายบาย เราไปทางไหนได้บ้างครับผมทางนี้นะ น่าใช่ อุ๊ย จุดไฟแล้วจ้า ฮัลโหล ก้ามปูเหรอ ปีนได้แต่ก็ได้แค่นั้นแหละ โอเค ไปต่อครับผม เฮ้ย เดี๋ยวนะนี่ มันอีผู้หญิงคนนั้นนี่นะ โอเคมันเข้าไปแล้วนะครับ โอ้ยว้าว ตุ๊กตา ตุ๊กตานี้เป็น achievement นะครับเป็นเหมือนกับว่าสิ่งปลดล็อกในเกมแหละ ถ้าเราหยิบแล้วทำลายมันเนี่ยก็จะได้ของนะฮะ เราเข้ายังไงเราต้องกดปุ่มไง โอเค กดปุ่มฮะ มา เปิดให้กู เปิด ไม่เปิดหรอม ตามครับตามครับผม <coughs> จบ The Grace Area The Grace Area The Grace เฉยเลย จริงๆถ้าเราเล่นต่ออีกหน่อยก็จบแล้วเนี่ย ฝ่ายให้แล้วนะ มาต่อ part นี้นะครับ น่าจะไปถึงห้อง The Lady แล้วนะฮะ เราจะได้รู้แล้วนะครับว่าเธอเป็นอะไรกันแน่นะครับ สั่นเชียจอย <coughs> อุ้ยเชี่ยตกใจสัตว์เลย ชุดเป็นชุดเกอิชานะครับชุดกิโมโนนะฮะ กิโมโนใช่ไหมหรือชุดเกอิชา มันอันเดียวกันปะน่าจะอันเดียวกันนะครับ ขึ้นได้นะครับ แต่ไม่ได้ละโอเค โอ้ยเชี่ยรีบปิดสัตว์ได้ตกใจ ฮัลโหล มีดวงตาเราดวงตามันเหมือนกับดวงตาเต็มหมดเลยนะฮะ <coughs> คอยมองเราอยู่นะครับ เชี่ยผมเห็นชุดกิโมโนชุดนี้นั่นมันไอ้นั่นอะแล้วแบบกูหลอนอะ ปีนไม่ได้นะครับ ปีนไม่ได้เช่นเดียวกัน ขึ้นได้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ โอเค ตรงนี้กุญแจล็อกนะครับ <coughs> แน่นอนว่าต้องหากุญแจมา มีกลอนอยู่ รูปใครเนี่ย เอ้ยสยองว่ะรูปอะ นี่เป็นรูปดวงตานะฮะตรงนั้นเป็น The Lady นะครับ ไอ้ผู้หญิงกิโมโน ชุดดำคนนั้นหน้าเหมือนแปลกๆนะครับสยองขวัญ ไอ้ยา ขนลุกเว้ย มีเสียงฮัมเพลงอยู่ด้วยนะ เสียงฮัมเพลงปะ เชี่ย เหมือนเสียงฮัมเพลงครับผม ฮือ ฮือ ขึ้นได้วะ โอเคขึ้นได้ ไอ้เหี้ยฮือฮืออะไรวะ เชี่ย มันกำลังส่องกระจกอยู่ แต่เขาเคยเห็นหน้าตัวเองหรือเปล่า มันใส่หน้ากากด้วยนะ กระจกแตกว่ะ เดี๋ยวก่อนตอนแรกมันแตกอยู่ปะ ตอนแรกเหมือนจะไม่ได้แตก เหมือนมันจะเห็นเรา คือตอนนี้จอยสั่นมาก สั่นเกินไป สั่นจนเรากลัว อะไรวะเนี่ย แกะได้ไหม ผู้หญิงในรูปนั้นใครอ่ะเราหรือเปล่า ชุดสีเหลือง เหมือนเราอ่ะ เฮ้ยดันได้ปะ เชี่ยเชี่ยเชี่ย กูมุดละ มันหยุดฮัมเพลงเลยทันที หายไปไหน ฮัลโหล ยังฮัมอยู่เหรอ ยังไง รูปต่างๆมีผ้าคลุมอยู่ตลอดเวลานะครับ ไปไหนแล้ว ทำของแตกแล้วหายเลย ขนลุกว่ะ เชี่ย อะไรวะเนี่ย เชี่ยเชี่ยโอ้ยกูหลอน ก่อนนั้นเรายังไม่ได้กุญแจเลยอะ นี่ไง ก็ว่าอยู่ เดี๋ยวก่อนนะ ใจเย็นๆนะ กูเยื้องขวาไปเลยแล้วกันนะ ใจเย็นๆนะ วิ่งแล้วมัน โอเค รอดรอดรอด อย่า ถ้ารูปมันมองเราเนี่ยถ้ารูปมันหันมามองเรานี่ผมจะสยองขวัญโมนาเลยนะ ไม่ไหวละ ไม่เคยเล่นเกมนี้รู้สึกบรรยากาศกดดันอะ นี่มันกดดันมากเลยนะ กระจกถูกทำลายหมดเลยนะครับ กระจกถูกทำลายหมดเลย เหมือนในเลดี้ไม่อยากเห็นหน้าตัวเองเหรอ โอ้ยเหี้ยวะ วะวะ อุ้ยเหี้ยอุ้ยแม่งมึง อึ๊บ อุ้ย ไอ้เวน กระจกแหกหมดเลยอะ กระจกแหกหมดเลยจริงๆเราคงต้องหากระจก เราคงต้องหากระจก ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้น เราคงต้องหากระจก โอ้ตรงนี้มันที่ไหนวะเนี่ย โอ้ยบ้าเอ้ยที่ไหนวะเนี่ย ขึ้นไม่ได้ โอเคกระจกอยู่ไหนกระจก มันต้องทำอะไรได้สักอย่างหนึ่ง ไม่มีเชี่ยอะไรเลย ไม่มีเชี่ยอะไรเลยจริงๆ ไอเวนยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไง โอเค ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง กระจกว่ะ กระจกว่ะ ยังไม่แตกใช่ไหม ยังไม่แตกครับ อุ้ย มา เอาว่ะ ไม่อยากมองหน้าตัวเองใช่ไหมล่ะ ทำไมถึงไม่อยากมองอ่ะ ผมมีกระจกนะ หันมาค่อยๆหันว่าอุ้ยกา ทางไหน มาทางไหน อุ้ยอย่าอย่า อุ้ยเฮีย มันใกล้ไปเหรอ เชี่ย โอ้ โอ้แม่มึง พระเจ้า โอเคมา มาเร็วมาเร็ว ต้องวิ่งตลอดเวลานะครับ ต้องวิ่งให้นางกรีด โอเคมา พร้อมละ พร้อมละ แม่งจับกูลอยเลย มองกระจก อึบ อึบอึบมาดิมาดิ ลุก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  ทางไหนทางไหนทางไหน เชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว ทางไหนทางไหน ว้ามามาเข้ามาว้าว ตาเสีย วิ่งโว้ย ทางนี้ มา เข้ามา ทางไหนทางไหน อุ๊ย หมายังกับผี อย่านะ เข้ามา โอ๊ย มันไม่ชอบกระจกอ่ะ โอเค จุดตรงนี้ ยังไง ยังไงอุ๊บอุ๊บ ยังกับผี ขนลุก อย่าเพิ่งโอ้ยใกล้ไป โอ้ ชัดเจน ลุกครับลุกครับ อึ๊บ โอเค ชัดเจนครับผมแล้วก็ไปตรงกลางบนนะฮะ โอเคมันจะสวปสองรอบนะครับ ล่างก่อนเลย แหมสวปสองรอบแล้วก็มาทางไหนดูก่อน ชัดเจนชัดเจน ชัดเจน โอเค ข้างล่างนะฮะ รู้สึกว่าทางมันน้อยลงทุกทีทุกที ข้างบน ข้างล่าง น่าจะมาข้างบน เชี่ย หลายรอบอ๋อ ยังอีกเหรอ อึบ มาอีกรอบหนึ่ง จุดเดิม จุดเดิมแต่หลายครั้ง ไอ้เวนอึบอึบอึบอ่ะ วู้ แตกแล้วว่ะ แม่งเล่นจนกระจกแตกเลยอ่ะ วู้ เอาไงดีซิก ต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าซิกนะครับ รู้สึกว่าเราจะ อะไรอ่ะ หิวว่ะ ไอชิบหายแล้ว จังหวะแบบนี้มันจังหวะแบบนี้ นั่นหน้ากากแกใช่ไหม อุ้ยรู้สึกจะหิวนะครับ นี่อะไรหน้ากากเหรอ ไม่รู้อะไรนะครับแต่ว่าคอมึงยาวมาก งับแม่งเลย ชัดเจน ชัดเจนว่าเป็นคนเถื่อน ตอนนี้รู้สึกว่าได้อะไรเนี่ย ออร่าเหรอ มีออร่าอะไรบางอย่างเข้ามาที่ตัวซิก หรือว่าตัวของเตฟานของเรา เดี๋ยว ตอนนี้ที่รู้สึกคือมึง <laughs> ตัวเราน่ากลัวมากนะครับ ตัวเราแม่งโคตรน่ากลัวนะตอนนี้นะฮะ เหมือนกับเราสูบพลังจาก ตัวผู้หญิงได้นะครับ โอเคนะมาตรงนี้แล้วนะครับ เหมือนลงลิฟต์มานะฮะ เรามองไม่เห็นหน้าตัวเองด้วยนะ เดินก้มหน้า วิ่งไม่ได้นะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยถ้าเดินเดินอย่างเดียวนะฮะ โอ้เชี่ย รู้สึกว่าตัวเรามีพลัง เยอะมากนะตอนนี้ฮะ อุ้ย ทำลายหมดเลยนะครับ แล้วไอ้พวกเนี้ย ที่มันแดกอยู่เนี่ย โห ตายห่าเลยว่ะ เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะฮะ เจ๊ เจ๊ครับ อู้ หน้าหลอนสัตว์ ตาย เหมือนโดนสูบวิญญาณเลยนะฮะ โอ้โห อย่างเครียดนะครับผม ตายเรียบครับผม โอ้เรียบร้อยอ่ะ เหมือนเรามีพลังนะฮะพอเรากิน The Lady เข้าไปเรามีพลังมากเลยครับ ตอนนี้คือโหดมากนะครับโหดสัตว์ ตายห่าหมดเลยฮะ ตอนนี้ ไอ้อ้วนทั้งหมดนะครับโดนเราสูบพลังตายห่าหมดแล้วนะครับ โคตรเถื่อนเลย ตอนนี้เราเหมือนกลายเป็นผู้หญิงเมื่อกี้นี้คนต่อไปป่ะ คล้ายๆนะครับ โอ้ my god แสงสว่างนี่มัน ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ น่ากลัวมาก ว้าว The Lady Quarter ได้ trophy เลยเว้ยแสดงว่าจบแล้วเหรอหรือยืด จากสภาพน่าจะจบแล้วฮะได้ยินเสียงนกร้องอยู่ข้างนอกนะครับแสดงว่าเราออกจากเรือนะฮะ เยี่ยมครับ เอาโนม มายืนมองเรานะครับ เพื่อนโดนแดกนี่โอเคไหมโอเคนะ หิวไง หิวจัด โอเค ดูซิว่าจะเป็นยังไงต่อ จบแล้วฮะ เยี่ยมเลยครับ โอเคฮะเดี๋ยวหลังเครดิตนะครับผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็สรุปทุกอย่าง ตามที่ผมเข้าใจและหาข้อมูลมานะฮะตามที่ เท่าที่ได้นะครับหากใครมีอะไรเพิ่มเติมหลังจากที่ผมพูดเสร็จแล้วเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาจอยกันเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ร่วมกันอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากผมลงคลิปไปแล้วนะครับ เอาละครับนะฮะกว่าเครดิตจะจบนะครับรอโคตรนานนะครับเครดิตประมาณ5นาทีได้นะครับโอเค <coughs> เรามาสรุปเนื้อเรื่องนะฮะหลังจากเราออกมาข้างนอกได้แล้วนะครับนี่ก็ จริงๆมันเป็นรูป เรือนะครับอันนี้คือเรือดำน้ำคล้ายๆรีสอร์ทดำน้ำมากกว่าจะเรียกว่าไงดี เขาเรียกกันว่า The Mall นะครับ The Mall นี่เป็นเหมือนกับเรือดำน้ำทรงกลมนะฮะทรงกลมที่มีประภาคารข้างบนหรือมีไอปล่องไฟเนี่ยข้างบนนะครับ ทีนี้ผมจะสรุปเนื้อเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะแล้วก็สรุปนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เป๊ะมากนักนะฮะเดี๋ยวใครมีอะไรเสริมเนี่ยสามารถเสริมได้เลยนะครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า มันเริ่มมาจากเด็กสาวคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าซิกนะฮะหรือว่าเจ้าหมวกเหลืองเจ้าชุดเหลืองของเรานี่เองนะฮะเจ้าเตฟานของเราเนี่ยแหละนะครับซึ่งเขาอยู่ในเรือแปลกๆที่มีชื่อว่า The Mouth นะครับ The Mouth เนี่ยเป็นเรือลำใหญ่ทรงกลมนะฮะซึ่งเป็นเหมือนสภาพเป็นเหมือนรีสอร์ทซะมากกว่านะครับซึ่งซิกเนี่ยมีภารกิจต้องหลบหนีออกจากที่นี่ให้ได้นะครับโดยเธอเนี่ยเริ่มเดินทางจากใต้ท้องเรือนะครับของ The Mouth นะครับในการเดินทางเนี่ยเธอได้พบสิ่งมีชีวิตประหลาดๆนะครับที่เป็นหัวสามเหลี่ยมที่มีชื่อว่าโนมนะครับที่เขาเรียกกันว่าโนมนะฮะที่หลบซ่อนตามจุดต่างๆนะครับจากผู้มาเยือนใน The Mall นะครับผู้มาเยือนนะครับคืออะไรคือเจ้าตัวอ้วนนั่นเองนะฮะ <coughs> ทีนี้ในช่วงแรกนั้นน่ะซิกต้องหลบหนีจากสถานที่ที่เรียกว่า The Prison นะหรือว่าคุกนะครับ ในขณะที่ซิกเนี่ยเดินทางไปเรื่อยๆนะครับก็เจอสัตว์ประหลาดแขนยาวนะครับโดยเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้เจ้าแขนยาวเนี่ยมีชื่อว่า The Janitor นะครับซึ่งมีเซนส์ทางการดมกลิ่นนะฮะแล้วก็การฟังอย่างมากนะครับ ทีนี้เมื่อมาถึงห้องที่มีเตียงนอนเนี่ยซิกจะสังเกตได้ว่ามีเด็กนอนอยู่บนเตียงด้วยนะครับซึ่งเด็กเหล่านี้คืออาหารนะครับคืออาหารทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงตัวซิกด้วยนะครับคืออาหารนะครับที่จะส่งต่อให้กับ Twin Chef นะฮะหรือว่าเจ้าพ่อครัวคู่แฝดนะครับในภายหลังนั่นเองนะฮะ แล้วเมื่อมาถึงห้องเชฟเนี่ยเชฟก็พยายามจับเธอเนี่ยมาเป็นอาหารนะครับให้กับเหล่าแขกนะครับเหล่าผู้มาเยือนนั่นเองนะครับเหล่าแขกที่ขึ้นมาบนเรือนะครับแต่ว่าซิกเนี่ยก็หลบหนีไปได้นะครับผมนะฮะซึ่งแขกต่างๆเนี่ยขึ้นมาบนเรือเนี่ย ก็มานั่งกินบุฟเฟ่ต์นะครับที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับไม่มีวันหมดนั่นเองนะครับผมนะฮะ ที่เสิร์ฟโดยนะครับผู้หญิงปริศนาที่ชื่อว่า The Lady นะครับ The Lady ก็คือผู้หญิงที่เราสู้กันเป็นบอสสุดท้ายนั่นเองนะครับผมนะฮะโดยแขกที่พยายามขึ้นเรือเนี่ยจะกินซิกให้จงได้เลยนะครับผมนะแต่ว่าซิกก็หนีรอดมาได้เช่นเดียวกันนะครับจนมาสุดทางเนี่ยซิกก็ได้หิวขึ้นมานะฮะทีเนี้ยโนมผู้ซื่อสัตย์ตัวหนึ่งนะครับก็ได้มอบไส้กรอกให้กับซิกนะครับแต่ว่าซิกปฏิเสธที่จะกินนมปฏิเสธที่จะกินไส้กรอกตอนนั้นนะครับ แล้วก็ไปกินนมแทนนะครับใจร้ายมากนะครับ เมื่อมาถึงห้องของ The Lady ได้เนี่ย The Lady เนี่ยพยายามหลีกหนีกระจกตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเธอไม่เคยเห็นหน้าตัวเองมาก่อนเลยนะครับ เธอพยายามหลีกหนีกระจก จะสังเกตได้ว่ากระจกทุกบานนะครับ แตกละเอียดหมดนะฮะ จนมาอยู่สุดทางเนี่ยจะเจอกระจกที่ยังไม่แตกนะครับ นะฮะ เธออยู่ในเงามืดตลอดเวลานะครับ ซิกจึงมีแผนที่จะจัดการ The Lady นะครับ โดยที่ ซิกเนี่ยก็ได้ใช้กระจกเนี่ยจัดการ The Lady จงได้นะครับ เมื่อจัดการได้เนี่ย ซิกก็ได้กลืนกินเธอเข้าไปนะครับทำให้ซิกเนี่ย ได้มีพลังพิเศษของ The Lady นะครับ พลังในการกลืนกิน โอ้ สุดท้ายแล้วเนี่ยซิกก็มีพลังของ The Lady นะครับ แล้วเหล่าแขกทั้งหมดเนี่ยที่พยายามจะเข้าใกล้ซิกเนี่ยก็โดนดูดวิญญาณตายหมดเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า The Maw มันคืออะไร The Maw มันเป็นเหมือนรีสอร์ทนะครับ รีสอร์ทใต้น้ำเรือดำน้ำที่อย่างที่ผมบอกมานะครับ ซึ่งจับเด็กมานะครับ ซึ่งซิกเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ The Maw เนี่ยจะเป็นทั้งคุกแล้วก็ที่เลี้ยงเด็กนะครับ เพื่อที่จะเอาไปทำเป็นอาหารนะครับ ให้กับผู้มาเยือนตัวอ้วนทั้งหลายแหละที่ขึ้นมาใน The Maw อันนี้นะครับ ส่วนสาเหตุที่ซิกเนี่ยปฏิเสธนม ปฏิเสธไส้กรอกจากนมนะฮะ ก็เพราะว่าไส้กรอกนั้นทำมาจากเนื้อเด็กนั่นเองนะครับนะฮะก็เลยแดกนมเลยนะฮะ ทีนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยการต่อสู้กับ The Lady เนี่ยซิกก็ได้กลืนกินเธอเข้าไปนะครับทำให้ได้รับพลังจากเธอนะฮะจนซิกเนี่ยสามารถที่จะฆ่าทุกคนที่อยู่ข้างเธอได้ จนเธอนั้นเปรียบเสมือนเป็นฝันร้ายเล็กๆนะครับ จึงเป็นที่มาของ Little Nightmare นะครับซึ่งซิกก็อยู่ในโลโก้นั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยซิกหนีออกมาจากข้างนอกได้นะฮะ แต่ก็ได้ยินเหมือนกับว่าจะมีผู้มาเยือนกลุ่มใหม่นะที่จะมายัง The Maw นี้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เธอก็คงจะกลืนกินผู้มาเยือนเหล่านั้นเหมือนเดิมแน่ๆนะฮะและเธอก็จะเป็นอิสระจากที่นี่นะครับ นี่เป็นสรุปโดยย่อโดยรวมนะครับ ซึ่งก็ไม่ย่อเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ใครมีความเห็นอะไรนะครับ แล้วก็ติดตามเกมใหม่ๆของผมให้ดีนะครับผมนะฮะเดี๋ยวจะเอามาเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีวิดิทัศน์กับ Blade and Soul นะครับมาควบคู่กันนะฮะโอเคนะครับผม เจอกันใหม่กับเกมหน้ากับผม Guardian TV นะครับ bye bye นะครับ ใครมีความเห็นอะไรหรือว่ามี อะไรเพิ่มเติมเนี่ย คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาจอยกันนะครับ มา discuss กัน โอเค bye bye ฮิว